สวัสดีครับ 25 เมษา 65 ครับ ปลูกยางนา ปลูกเมื่อตอน ประมาณพฤษภาครับ ปีที่แล้ว นะตรงนี้นะเป็นพื้นที่ลุ่ม นะครับ พอน้ำมาก็จะขัง นะครับ แต่พอ ตั้งแต่มกราเป็นต้นมานะครับ มันก็จะแห้งนะครับ นะพื้นที่ตรงนี้ก็จะแห้งแล้งไม่มีน้ำเลยนะครับ ไม่มีน้ำรดเลย อันนี้ยางนาครับ ข้อดีของยางนาครับ ทนแล้ง และก็ทนน้ำท่วม อยู่ได้ทุกสภาพอากาศเลยครับ ตรงนี้ปลูก ยางนาแล้วก็ปลูก พยุงนะครับ พยุงเนี่ยเจอน้ำขังเนี่ย ไม่รอดเลยครับ ส่วนยางนายังอยู่ได้ ตอนนี้แล้งมากครับ เมษา นะฝนก็มาเป็นช่วงๆ แต่ยางนาเนี่ย ยังอยู่ได้ครับ ต้นสวยเลยครับ รอดมาหนึ่งฝนแล้วครับ ถือว่า โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเอามาลงเพิ่มนะพื้นที่ตรงนี้ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับ จามจุรีครับ อันนี้ก็ทนทั้งแล้งทนทั้งน้ำ นะใบก็สามารถเป็นประโยชน์นะครับ เอามาทำเป็นปุ๋ยหมัก นะถือว่าไนโตรเจนสูง ยางนานี่ก็ ถ้าปล่อยให้ใบหมักหมมลงกันมาเรื่อยๆ ก็จะเป็น เห็ดนะครับ ก็จะได้เห็ดกินนะครับ ถือว่าโอเคเลยครับยางนา นะเดี๋ยวต้องเอามาปลูกเพิ่มแล้วครับ เปิดเทอมมาจะเอามาลงเพิ่ม โอเคครับ สวัสดีครับ